พาล่องใต้ไปที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ ไปดูชุมชนหนึ่งค่ะ เขาจัดการแข่งขันกีฬานะหนึ่งในนั้นวัยรุ่นที่นี่คุณผู้ชมคะเขานัดดวลแข่งด้วยการนุ่งสรงแล้วก็มาเตะฟุตบอลจะเกิดอะไรขึ้นไปดูภาพนี้กันค่ะ
Aduh. Aduh lah.
บอกได้คำเดียวนะคะว่าน่าจะเป็นการเตะฟุตบอลที่เหนื่อยที่สุดในโลกนะคะ เพราะไหนจะต้องไปแย่งลูกบอลมาให้ได้ ไหนจะต้องห่วงคนข้างๆที่อยู่ในสรงผืนเดียวกันว่าเอ๊ะจะวิ่งมาทางเดียวกันหรือเปล่า เพราะต้องใช้การเดาใจล้วนๆนะคะ ถ้าวิ่งไปคนละทางคุณผู้ชมก็คว่ำสถานเดียวนะสิคะ และที่เห็นนะคะก็เป็นการแข่งขันฟุตบอลคู่นัดกระชับมิตร ชื่อว่าตาดีกาสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ของชาวบ้านบ้านลูโบเยาะในพื้นที่หมู่ที่ 7 นะคะอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส โดยได้มีโรงเรียนตาดีกานะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนศาสนา รวมตัวกันทั้งหมด 3 อำเภอค่ะ ได้แก่อำเภอเจาะไอร้องอำเภอระแงะ แล้วก็อำเภอจะแนะนะคะจัดขึ้นเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนนั่นเองนี่เลยสนุกสนานอย่างที่เห็นนี่แหละคะนอนกลิ้งไปด้วยก็มีเหมือนกันนะที่เห็นคุณผู้ชมก็เป็นวัยรุ่นจาก 3 อำเภอเมืองนราธิวาสนะคะ ที่เขานุ่งสโรงค่ะออกมาเตะฟุตบอลที่ตลอดระยะเวลาการจัดการแข่งขันเนี่ยก็มีแต่เสียงหัวเราะสลับกับเสียงเชียร์นะคะจากคุณผู้ชมที่อยู่บริเวณรอบสนามนั่นเองค่ะ ในขณะที่นักเตะของเราที่อยู่ในสโรงแบบนี้ก็ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถจริงๆนะคะถ้าดูจากภาพนี่น่าจะเป็นการเตะฟุตบอลแบบฟรีสไตล์ไม่มีตำแหน่งคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าลูกไปทางไหนก็ต้องพาคู่ของตัวเองไปแย่งลูกบอลมาให้ได้ บางคู่ไปไม่ถึงลูกบอล ไปไม่ถึงจุดที่ลูกบอลอยู่เนี่ยก็ล้มลงไปก่อนก็มีแต่ก็ไม่มีใครโกรธใครนะคะต่างพากันลุกขึ้นมาแล้วก็เตะบอลกันต่ออย่างสนุกสนานแบบนี้นี่แหละค่ะ เตะในสนามว่ายากแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะเราไปดูผู้รักษาประตูกันบ้างนะคะว่าเมื่อต้องมาอยู่คู่กันในสโรงเนี่ยเขาจะรับลูกกันยังไงไปดูกันค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมเห็นไหมคะยกให้เป็น super save แห่งปีเลยดีกว่าเพราะขนาดมีสโรงนี่นะคะยังเซฟไม่ให้ลูกบอลเข้าประตูได้นะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆน่าเสียดายค่ะที่ไม่มีผลว่าทีมไหนชนะแต่การแข่งขันในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าสโรงพื้นเดียวคุณผู้ชมก็สามารถช่วยเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีได้จริงๆค่ะยอมใจคนคิดเกมการแข่งขันแมตช์นี้ขึ้นมาเลยนะคะโอ้โหขอชื่นชมนะคะคุณผู้ชม นี่เลยนะ เพิ่มความสามัคคีกระชับมิตรกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ